เรานัดกัน เจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักจั่น ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กซนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตาฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนผลิดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝัน ดาวสดใสเด็กสวยงาม
น้ำที่เคยท่วมภาคอีสานภาคเหนือ ตอนนี้เริ่มไหลลงมากันที่กรุงเทพแล้วล่ะค่ะ ปัญหาน้ำท่วมกรุงเทพเป็นอย่างไร มีผลกระทบกับเด็กๆ ชีวิตที่บ้านที่โรงเรียนอย่างไรบ้าง เดี๋ยวมาคุยกันนะคะ ทุ่งแสงตะวันวันนี้จะเริ่มต้นที่ทุ่งแสงตะวันลูกทุ่งก่อนค่ะ ไปดูเด็กๆจับปูกันในนาทำน้ำปูกันค่ะในชื่อตอนบุญคุณปูนา เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็กลับมาที่กรุงเทพมาดูปัญหาน้ำท่วมกันว่าเด็กๆเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ
ทุ่งแสงตะวัน ทุ่งแสงตะวัน
ช่วงลูกทุ่งสนับสนุนโดย น้ำมันบางจาก โตโยต้า บุญรอดบริวเวอรี่จำกัด
1 เดือนภายหลังการปักดำ
เดี๋ยวไปเงียบปูเนาะ
ต้นกล้าจะแทงยอดอ่อนขึ้นมาใหม่ แต่งแต้มสีสันบนผืนนา ชาวนาที่บ้านห้วยมะหินฝนอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย ปลูกข้าวเหนียวค่ะ ระยะนี้ต้นข้าวยังอ่อนอยู่ ต้องหมั่นมาดูแลบ่อยๆ ข้าวจะได้งอกงามให้ผลผลิตดีเด็กชายฉลองแสนกาหรือว่าล่าคนนี้อยู่ชั้นป.6 ค่ะ ชอบมาที่นา เพราะนอกจากจะได้ช่วยงานทางบ้านแล้ว ยังมีเรื่องสนุกอื่นๆให้ทำด้วย วันนี้ชวนเพื่อนตัวเล็กเสื้อเหลืองคนนี้ชื่อตางค่ะ กับน้องข้างบ้านชื่อเหน่ง อยู่ชั้นป.2 มาด้วยกันค่ะ
ดำนาเสร็จแล้วก็เอาน้ำเข้านาครับเอาน้ำเข้านาถ้าไม่เอาน้ำเข้านาก็ข้าวมันจะตายครับ
ต้นข้าวอ่อนๆ ต้องการน้ำมากเป็นพิเศษ ที่นาบริเวณนี้อยู่ติดกับแม่น้ำแม่จัน มีน้ำไหลผ่านลำเหมืองเข้านาตลอดเวลาค่ะ
ปูเนี่ยเยอะมากครับเดี๋ยวนี้ ถ้าใส่ยาก็ มันก็จะไม่อยู่ครับมันจะหนีไปบางตัวก็จะตาย หนูก็มีครับหนู หอยเชอรี่ก็ มันมาวางไข่ที่ต้นข้าวต้นข้าวมันไม่ใหญ่ครับ
ทั้งหอยปูหนูหรือแมลงต่างๆ รวมเรียกว่าศัตรูข้าวยังไงล่ะคะ เอาไว้ไม่ได้ ชาวนาส่วนใหญ่ใช้ยาฆ่าให้ตาย แต่ล่ามีวิธีที่ดีกว่านั้นค่ะ
จับปูเอาไปตำน้ำปู มันก็จะลดน้อยลงครับ จับมันดีกว่าครับเพราะว่าถ้าเอายาใส่มันมันจะตายหมดแล้วก็มันจะไม่มีปูอีก มันจะไม่มีปูให้กินอีกครับ ตรงนี้เขาจกแล้วเนาะตังเนาะ
จริงๆแล้ววันนี้ล่าตางและเหน่ง วางแผนไว้ล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วค่ะว่า พอเสร็จจากการเอาน้ำเข้านา จะชวนกันไปจับปู เอาไปให้แม่อุ้ยที่บ้านทำน้ำปูค่ะ อยากรู้ว่าน้ำปูเป็นยังไง ต้องมาลุ้นกันก่อนนะคะว่า นักจับปูตัวยงทั้ง3คนจะจับปูได้สักกี่ตัว
อ๋อ
ที่ไหนมีนา ที่นั่นมักจะมีปูเป็นของคู่กัน เพราะปูชอบขุดรูอยู่ในที่ที่มีน้ำขังและเป็นดินเหนียว อย่างดินในนานั่นเองค่ะ
อ๋อ
นาบ้านห้วยมะหินฝน
จกยากเห็นบ่
มีปูอาศัยอยู่2ชนิดค่ะ
มีปูนากับปูน้ำมะครับ ปูนามันตัวสีขาวแต่ปูน้ำมะนี่ตัวสีออกม่วงๆครับ
ปูน้ำมะ เป็นปูนาชนิดหนึ่ง แต่ตัวใหญ่กว่าปูนาธรรมดานิดหน่อย ล่าบอกว่าปูน้ำมะกระดองแข็งค่ะ กินไม่ค่อยอร่อย สู้ปูนาไม่ได้
เราก็มองดูตามพนาครับ บางรูเล็กบางรูใหญ่ครับ บางรูไม่มีก็มีครับ
อยากจับปูได้เยอะๆ ต้องรู้วิธีดูรูปูนะคะ
เราก็ดูว่าน้ำมันขุ่นๆที่รูของมันครับเราก็รู้ว่าปูอยู่ข้างในครับ ถ้าบางครั้งน้ำมันแห้งเราก็ดูว่ามีรอยตีนมันเข้าไปในรู ถ้ารูใหญ่ๆอย่างนี้เป็นรูปูน้ำมะครับ
ปูมุดตัวอยู่ในรูลึก
มีรูด้วยครับตรงนั้น
ต้องใช้ความพยายามหน่อยค่ะ ล้วงลงไปจนสุดแขน
เมื่อกี้มันโผล่หัวออกมาครับ
วิธีนี้เด็กๆเรียกว่าจก จกปูก็คือล้วงปูนั่นเอง
ได้แล้วครับ ปูนาครับ เอาไปทำน้ำปูครับ ปูอย่างอื่นมันแข็ง แล้วมันตำยากมันขม โอ้ปูใหญ่ปูใหญ่ปูใหญ่นี่นะโอ้ปูใหญ่อ่ะ
นี่ปูนี่นี่
เดี๋ยวนะเตะ
ต้นฤดูฝนปูนาชุกชุมมาก เพราะว่าเป็นช่วงขยายพันธุ์ค่ะ ปูตัวหนึ่งออกลูกครั้งละเป็นพันๆตัว ถือเป็นศัตรูตัวร้ายของต้นข้าวเลยทีเดียว เพราะว่ามันจะกัดกินต้นข้าวจนล้มระเนระนาดอย่างนี้ล่ะค่ะ
ไปตักมันใส่เอาตักอ่ะ
จับปูเป็นเรื่องสนุกของเด็กๆ นอกจากจะได้ปูเป็นอาหารแล้ว ยังช่วยรักษาสมดุลทางธรรมชาติด้วยวิธีธรรมชาติ ไม่ต้องใช้สารพิษมาฆ่าปูค่ะ
นะ
ปูจ้าปูอยู่ในนา
ปูโต
มาเรามาดูปู เราพากันมาดู ดูปูให้เต็มตา ปูนั้นมีตั้ง8ขา แต่ว่าปูเดินไม่ตรง คงเคยจับปูใส่กระด้งดูแล้วปรงอานิจจังดูแล้วปรงอานิจจัง ปูจ้าปูอยู่ในนา มาเรามาดูปู เราพากันมาดู ดูปูให้เต็มตา ปูนั้นมีตั้ง8ขา แต่ว่าปูเดินไม่ตรง คงเคยจับปูใส่กระด้งดูแล้วปรงอานิจจังดูแล้วปรงอานิจจัง ดูปูดูไปดูมา มาดูปูนามีรู ยามเรามองดูปู ปูก็มองดูเรา ปูนั้นมีตั้งแปดขา แต่ว่าปูเดินไม่ตรง คงเคยจับปูใส่กระด้งดูแล้วปลงอานิจจังดูแล้วปลงอานิจจัง ดูปูดูไปดูมา ดูปูนาในรู ยามเรามองดูปู ปูก็มองดูเรา เราเพลินมองดูปูอาจไม่รู้ปูก็ดูเราอาจไม่รู้ปูก็ดูเรา
เต็มแล้วใส่ไม่ได้แล้ว
นี่คือแม่อุ้ยแดงเป็นย่าของล่าค่ะ จับปูมาได้เกือบครึ่งถัง แม่อุ้ยเอามาตำทำเป็นน้ำปู มีเคล็ดลับนิดหน่อย
นี่กะใบตะไคร้เหีย แล้วใบข่า ใบกล้วย
ตำใบตะไคร้ใส่ลงไปดับกลิ่นคาว ใบข่าช่วยให้หอม ส่วนใบฝรั่งป้องกันไม่ให้ท้องเสียค่ะ
ถ้าตำเสร็จแล้วก็เอาน้ำเข้าใส่
บีบเอาแต่น้ำแล้วก็กรองอีกทีนึง ตั้งทิ้งไว้คืนนึงค่ะ พรุ่งนี้เช้าจะได้เอามาเคี่ยวให้แห้ง เคี่ยวน้ำปูใช้ไฟอ่อนๆ ตำหอม เกลือ พริกแห้ง ใส่ลงไปเพิ่มรสชาติ น้ำปูมีคุณค่าทางอาหาร ให้ทั้งแคลเซียมและวิตามิน เอามาทำกินได้หลายวิธี ทำน้ำพริก ใส่แกง ยำหน่อไม้ หรือใช้กินกับข้าวเลยก็ได้
แล้ว
นาผืนไหนอุดมสมบูรณ์มาก
นี่ไหนอะ
ปูก็มากตามไปด้วย นาของล่าก็เหมือนกัน
ไม่ได้
ปูเยอะ จับเท่าไหร่ไม่หมดละค่ะ
มีนิดหน่อยกว่าถ้ามีเยอะๆมันก็ไม่ดีไปถ้าไม่มีก็ไม่ดีครับถ้าไม่ ฆ่ามันหรือว่าจับมันไปกินอย่างนี้มันก็กินต้นข้าวครับ
ไม่บาปครับ ถ้าเราไม่จับมันก็กินข้าวต่อครับ
ห่วงโซ่อาหารระหว่างคนพืชและสัตว์
ดูได้เพศป่ะ
ทำให้เกิดความสมดุลในธรรมชาติ
แน่
ข้าวเป็นอาหารของคน แต่ปูมาทำลายข้าว คนจึงจำเป็นต้องกำจัดปู
กิน
โดยไม่ให้กระทบระบบนิเวศ หรือธรรมชาติส่วนอื่นๆ อย่างเช่นการจับปูของล่า ตาง และเหน่ง ที่บ้านห้วยมะหินฝนค่ะ การจับปูมาเป็นอาหารเป็นวิธีการกำจัดศัตรูพืชที่ใช้วิธีธรรมชาตินะคะ แต่ปัญหาก็คือต้องทำให้สุกก่อนค่ะ ถึงจะใช้ได้เพราะไม่งั้นจะมีพยาธินะคะ พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับปัญหาต่างๆแล้ว พอน้ำมาก็เกิดปัญหาต่อเนื่องขึ้นมาอีกหลายอย่างค่ะ วันนี้เราจะมาดูเด็กๆที่กรุงเทพนะคะ ที่โรงเรียนวัดบำรุงรื่น มาดูซิว่าเกิดปัญหาน้ำท่วมแล้ว เด็กๆเป็นอย่างไรกันบ้าง และจะต้องผจญกับอะไรบ้างค่ะ สักครู่นะคะ
ตรงนี้เป็นโรงเรียนเป็นสนามบาสครับ แล้วน้ำมันท่วมขึ้นมา แล้วแปลงผักที่
ช่วงลูกกรุงสนับสนุนโดยธนาคารกรุงไทย
หน้าฝนปีนี้น้ำท่วมหนักจากหลายจังหวัดภาคเหนือ เรื่อยลงมาจนถึงกรุงเทพมหานคร พื้นที่ลุ่มรอบนอกกรุงเทพอย่างเช่นเขตลาดกระบังหนองจอกมีนบุรี ได้รับความเดือดร้อนเสียหายทั่วกัน
เล่าให้ฟังเรื่องน้ำท่วมนี่มันท่วมมานานแค่ไหนแล้ว
บ้านของ A กับ B อยู่ในสภาพนี้มาร่วมเดือนแล้วค่ะ
ก็นานแล้ว ตอนแรกน้ำยังไม่ท่วมน้ำมันจะ ลดลงถ้าฝนไม่ตกแล้วคราวนี้ฝนมันตก น้ำก็เริ่มขึ้น
บางทีเด็กๆเดินไปโรงเรียนอาจจะมีอันตรายอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
ก็มีฮะบางครั้งก็เจองูฮะ
ว้ายจริงเหรอเคยโดนอะไรกัดบ้างหรือยังคะ
น้องเคยโดน
เคยโดนตะขาบ
อะไรนะ แล้วไปทำไงให้โดนได้ล่ะคะ
ก็นอนแล้วตะขาบมันเข้าไปในกางเกง
เขานอนอยู่ฮะแล้ว ตะขาบมัน
เออแล้วมันก็กัดเลยว่าแต่ว่าเดี๋ยวสมมติว่าอย่างเอจะไปโรงเรียนเนี่ยเอทำไงแต่งชุดนักเรียนเสร็จ แล้วไงคะ
ก็ใส่ชุดนักเรียนไปเลยฮะ
ใส่ชุดนักเรียนไปเลยแล้วก็เดินล้อๆไป
เดินเลาะไปไงฮะถ้าไปถึงถนนก็ ธรรมดาถ้าไม่มีใครไปถ้ามีใครมาก็จะขอเขาไปด้วย ถ้าไม่มีใครมาก็เดินลุยน้ำไป
นั่นน่ะสิพี่ลองดูปกติตรงนี้คือถนนที่เราจะไปโรงเรียนไปไหนต่อไหนใช่ไหมคะ
ทั้งสองคนอยู่โรงเรียนวัดบำรุงรื่น
ก็อาจจะเกิดอันตราย
น้ำท่วมต้องสอบก่อนกำหนดไปเมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้ว
นี่ตรงนี้น้ำท่วมครับ
เพราะว่าเด็กไปโรงเรียนลำบาก
แล้วเดินไปมันก็จะท่วม ขึ้นมาทีละนิด
แต่เอยังคิดถึงโรงเรียนค่ะ
แล้วแบบ ถ้าแบบน้ำท่วมมาเดินไปตรงนู้นแล้วแบบมันไปโรงเรียนก็ลำบากครับแล้วน้ำมันก็จะท่วมขึ้นแล้วเวลาเดินลงไปแบบน้ำมันก็จะลึกขึ้นลึกขึ้นครับแบบแล้วก็ งูเงี้ยวเขี้ยวขอมันก็จะเลื้อยมาตามแถวๆนี้ฮะ
ตลอดทางเกือบกิโลเมตรจากบ้านไปโรงเรียน ไม่ว่าจะเป็นทางรถทางคน น้ำท่วมขังเหมือนกันหมด
ทุ่งหญ้าครับแบบมีสองข้างแล้วฝนตกมันก็ จะท่วมแบบมันจะมาแบบชนกันนะครับแล้วน้ำมันจะไหลมาแล้วก็มารวมตัวน้ำมันก็จะขึ้น ขึ้นครับ แล้วตรงนี้น้ำก็ท่วมขึ้นมาถึงนี่ครับ แล้วแบบต้นไม้น้ำท่วมแล้วต้นไม้ก็ตายเน่า แล้วแถวๆนั้นก็มีพวกเด็กนักเรียนเอาพวกมหานกยูงมาเลี้ยงไว้ในบ่อครับ
เมื่อปีที่แล้วโรงเรียนได้รับรางวัลจากการประกวดสวนสวยโรงเรียนงาม ปีนี้น้ำท่วมต้นไม้เน่าตายเกือบหมดเลยค่ะ
ตรงนี้เป็นโรงเรียนนะเป็นสนามบาสครับ เพราะป.6 เขาปลูกผักครับ ปลูกผักแล้วแบบ ต้นถั่วมันออกครับแล้วเขาก็เก็บ น้ำมันท่วมแล้ว ต้นถั่วก็ตายครับ แล้วตรงนู้นก็จะเป็นแบบแปลงผัก ผักกาดครับของพวกป.3 ครับเขาปลูกเอาไว้ครับ แล้วน้ำท่วม มันก็เน่าตายฮะ อันนี้เป็นลุงช่วยครับเขาดูแลในสนามและในโรงเรียนครับทำความสะอาดแล้วดูแลพวกต้นไม้ครับเวลาน้ำท่วม สูบน้ำทั้งวันทำไมมันไม่ขึ้นล่ะ
เพราะว่าน้ำมันขึ้นจากใต้ดิน ขึ้น อยู่เรื่อยๆเลยก็สูบอยู่
แล้วลุงฝนตกด้วยป่ะ
ฝนตกเมื่อคืนก็ตกเยอะ
ต้องคอยดูแลสูบน้ำออกตลอดเวลา สูบน้ำออกแล้วต้องกั้นน้ำเข้าด้วย นี่คืออาจารย์ใหญ่ค่ะ เป็นแม่แรงตักดินทำกระสอบทราย เห็นโรงเรียนเดือดร้อน เด็กๆก็อยากช่วย เอกับเพื่อนๆ มาช่วยกันขนทราย ตั้งแต่น้ำเริ่มท่วมจนปิดเทอม แรงเล็กๆ รวมกันเป็นแนวกั้นน้ำได้รอบโรงเรียนแล้วค่ะ
แล้วขนทรายกันนี่เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อย
หนูขนใจจนกล้ามขึ้นเลยค่ะ
ไหนคะ โอ้ เนี่ยชัยลบอะยิ่งหนักใหญ่เลยใช่ไหมเพราะว่าเป็นคนแข็งแรงเหรอไหนขอดูหน่อยสิ
กล้ามเบลอเลย
โอ้โหโอ้นี่จากการขนกระสอบทรายหรือเพราะอะไรกันแน่ทำไมน้ำมันถึงมาท่วมกรุงเทพกันเยอะแยะอย่างนี้ล่ะคะ
เพราะว่าพายุ
ผม
เพราะว่าฝนตกแล้วก็มีพายุมาที่ชื่อว่าพายุไลอัน
เข้ามา
ตัดไม้ทำลายป่าด้วยครับ ต้นไม้จะด้วยดูดซึมน้ำเข้าไปในดิน มันก็จะเกิดน้ำท่วมน้อย
อืม
ถ้าเกิดหน้าร้อน
มันช่วยซับน้ำแต่ข้างบนมาพอซับน้ำแต่ข้างบนก็ไม่มาท่วมที่นี่
ก็แสดงว่าแม้แต่เป็นคนกรุงเทพเองก็จะต้องช่วยกันอนุรักษ์ดูแลรักษาป่าภาคเหนือด้วยไม่งั้นก็ท่วมมาถึงบ้านเราเลย เด็กๆไปมาโรงเรียนคงลำบากสำหรับบางคนใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นต่ายเขาก็ บางครั้งก็จะมาทางเรือ ถ้าลุงทัวร์ไม่มารับเขาก็จะถอดรองเท้าเก็บใส่ในจานเขาก็จะเดิน
แต่ละคนมีวิธีการมาบ้านแปลกๆยังไงบ้างขี่คอ
หนึ่ง ว่ายน้ำ
สอง
สอง
ลุยเดินลุยน้ำเดินลุยน้ำ
ขี่คอพ่อมา ขี่คอพ่อลุยน้ำ
3
3วิ่ง
4จักรยานลุยน้ำ
เหรอ
5 พายเรือ
ขึ้นรถแบบ
บางคนมีรถคันใหญ่ๆใช่ไหมคะ
รถประจำทาง
รถประจำทาง
ที่รถประจำทาง
ว่าแต่ว่า
ถ้าเป็นรถมอเตอร์ไซค์ก็จะมาแถวนี้ไม่ได้ครับแบบตอนนั้นเห็นรถเขารถขายของครับ
เอื่อมละอาครับเขาบอกว่ามาทางนี้วายไม่เอาเลย
รถ
พอน้ำท่วมอะไรเงี้ยเด็กๆไปมาโรงเรียนลำบากคุณครูก็คงจะเป็นห่วงเด็กๆก็เลยต้องรีบสอบใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่อยากรีบสอบเลย ผู้ใหญ่เขาแบบเขาไม่สนุกแต่สนุกสำหรับเด็ก
ฉลองปิดเทอม แบบว่าเล่นชกต่อยกันเนี้ยแต่เล่นต่อยไม่โดนครับกลิ้งไปกลิ้งมาเย็นสนุกครับ
เด็กๆที่อยู่ในภาวะน้ำท่วมบางแห่งก็อาจจะดีกว่านี้บางแห่งอาจจะมีปัญหายิ่งกว่าเด็กๆที่โรงเรียนวัดบำรุงรื่นซะอีกนะคะแต่ก็เป็นสิ่งที่จะต้องเผชิญหน้ากันอยู่ในขณะนี้ คราวนี้ตอบจดหมายแล้วล่ะค่ะมีจดหมายอยู่หลายฉบับจะตอบ2ฉบับนะคะ2ฉบับนี้ฉบับแรกมาจากคุณสามารถทองขนานจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะบอกว่าอยากจะดูเรื่องราวเกี่ยวกับชาวเขานะคะดูเรื่องโลชิงชาแล้วก็คงจะพอใจสำหรับน้องตู่นะคะจากอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายก็บอกว่าเห็นตอนทุ่งแสงตะวันเรื่องสวนไผ่ตายมากที่จังหวัดปราจีนบุรีก็เลยตอนนี้ปลูกไผ่50กว่าต้นแล้วดีใจจังเลยค่ะพูดถึงเรื่องไผ่แล้วนะคะก็นี่เลยค่ะ ไผ่หน้าคนจากจังหวัดนครนายกนะคะงานหัตถกรรมพื้นบ้าน10รางวัลสำหรับคนที่เขียนจดหมายมาเล่าให้ฟังว่างานหัตถกรรมพื้นบ้านสิ่งประดิษฐ์ต่างๆที่จำทำจากวัตถุดิบธรรมชาติพื้นบ้านแล้วมาใช้ประโยชน์นั้นมีอะไรบ้างเล่ามาหน่อยสิคะแลกเปลี่ยนความรู้กันสำหรับคนที่ตอบมาถูกใจทีมงานนะคะ10รางวัลจะส่งไปให้ทางไปรษณีย์ค่ะจะรอจดหมายจนถึงวันที่15ตุลาคมนี้แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ